สวัสดีครับเพื่อนๆ LINE วันพีซ Treasure Cruise ทุกคนครับผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับในวันนี้ครับพิเศษมากๆเลยกับการ Review ตัวละครใหม่ล่าสุดอย่าง Captain Kid นั่นเองโอ้โหผมได้เพื่อน Level Max ระดับ 5 ดาวมาด้วยคุณผู้ชมโอ้โหได้เห็น status กันจะๆแบบนี้ครับแจ่มสุดๆเลยนะครับขอขอบคุณพี่ทัชไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม HP ของเจ้า Eustass Kid เนี่ยสุดๆไปเลยครับ 3,515 หน่วยถือว่าเยอะมากๆแล้วก็มีค่าพลังโจมตีที่สูงถึง 1,298 หน่วยเลยทีเดียวค่า Recovery อาจจะดูน้อยนิดไปสักนิดหนึ่ง 69 เท่านั้นเองนะครับผมโอเคสำหรับท่าไม้ตายเดี๋ยวเอาไว้ดูกันในเกมแล้วกันส่วน พลังของกัปตันครับ เนี่ยครับเขาจะช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้กับกลุ่มตัวละครชกนั่นเองครับหรือกลุ่ม Striker ครับ 2.5 เท่าเลยทีเดียวสุดๆตรงนี้เลยครับผมก็เลยจะ ใช้ทีมแบบนี้ครับนี่ครับผมจะใช้ตัวละครของเพื่อนโอครับนี่ครับร่าง4ดาวครับ Eustass Kid ครับน่ะก็จะ status จะดูธรรมดาธรรมดาไปเลยนะโอเคนะครับผมถ้าไม่ตายเดียวกันส่วนกัปตัน ability ก็จะลดลงมาครับจะเป็น คูณ2ครับพลังโจมตีจะคูณ2สำหรับตัวละครกลุ่มชกนั่นเองนะครับผมต้อง Upgrade เป็น5ดาวเพื่อจะได้ 2.5 เท่านั่นเองนะตอนนี้ทีมนี้ครับเป็นทีมที่เป็นสายพลังไม่ใช่สายพลังกลุ่มชกครับกลุ่มชกโจมตีรูปแบบเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับใช้กระบองใช้พลองใช้ อะไรหลายๆอย่างนะครับเป็นอาวุธที่ไม่ใช่ของมีคมนั่นเองจะอยู่ในกลุ่ม ชกหมดเลยแต่ทำไมหนวดขาวอยู่กลุ่มชกอะไม่รู้เหมือนกันนะเขาจัดกลุ่มกันเองนั่นแหละครับผมจะโชว์ความสามารถในการล้มเจ้าสโมเกอร์ในล็อกทาวน์นั่นเองไปดูกันเลย มาครับมาครับผมว่าจะ ยากแค่ไหนนะว่าล้มยากแค่ไหนหรือเปล่ากับพลังโจมตีคูณ5นะครับผม กับตัวละครกลุ่ม Striker หรือชกนั่นเอง มาครับคนหนึ่งยืนแบมืออีกคนหนึ่งยืนกอดอกนะครับตอนนี้ Eustass Kid ของเราครับโอ้โห เอาเลยครับตียังไงก่อนดีนะ นี่แน่ อ้าวอ๋ออย่าลืมนะครับว่าเราจะชาร์จให้ไม่ตายนิดหน่อยด้วยนี่มาดูครับ รวบรวม เหล็กครับเศษซากเหล็กด้วยพลังแม่เหล็กที่เขามีครับแล้วก็ยิงออกไปครับงี้ครับ ดูครับกด perfect ง่ายเลยทีเดียวนะครับดู เอฟเฟกต์เขาดี <laughs> ดูเอฟเฟกต์เขาดีนะครับ ดูง่ายดีนะครับร่างสีดาวเนี่ย นี่โอ้โห ไม่ต้องฝึกเลยนะครับกดแม่นแม่นสบายๆเลยจัดไปนะครับ เนี่ยกดง่ายมาก โอเค ไหน มาดูร่าง5ดาวบ้างดีกว่าครับ เขาทำยังไง โอ้โห เป็นเอามือแขนกลคนแปรธาตุครับ ฟาดลงไปครับ ก็เล็งค่อนข้างยากครับ มาดูใหม่ โอ้โห โอ้โห กรอเตาไปไหนครับ กระเด็นครับ คนเดียวด้วยนะครับผม สุดยอดเลยนะครับ แจ่มไหม <laughs> นะครับ โอ้โหแจ่มมากๆนะครับผมลืมไปเห็น1 turn นะครับ อย่างนี้ต้องเอาลงครับ นี่นะอย่ามาโจมตีเราไม่ชอบนะครับ เอาละครับ2 turn แบบนี้ครับ ปล่อยเขาได้นะครับผม เฮ้ย เพิ่งเห็นเลือดทีมเราน้อยมากนะครับ อันตราย อันตรายมากๆเลยนะครับ ผมมาลุยสโมเกอร์นี่คิดถูกไหมเนี่ย ไม่เป็นไรนะ นี่โอ้โห สุดยอดแรงมากๆนะครับผม จากการ boost ของกัปตันและเพื่อนเนี่ย พลังโจมตีคูณ5เลยนะคุณผู้ชม มาครับ จะใส่พลังไวครับ จะสู้ได้หรือเปล่านะครับ โอ้โห ยังสู้ได้ครับ อุ้ย อุ้ย ทำไมเขาตีเร็ว เฮ้ย ทำไมอารูบิด้าตีเร็วเมื่อกี้ ตกใจ แม่โอเคครับ ถ้าไม่ตายเต็มแล้วด้วยนะครับผม ว่ายังไงดี เดี๋ยวผมใช้ให้ดูสำหรับตัวเพื่อนครับ ตัวเพื่อนก่อนเลย เพราะว่าตัวเพื่อนตอนนี้สล็อตมันไม่ตรงสีนั่นเอง ถ้าไม่ตายของ Captain Kid ครับ เขาจะเปลี่ยน สล็อตให้เป็นสายพลังบูครับ แล้วก็โจมตีไปด้วยพลัง 7 เท่าของพลังโจมตีของ Captain Kid นั่นเองนะครับผม ให้กับศัตรูทุกตัวเลย นี่ครับผมจากสล็อต สีเมื่อกี้สีอะไร สีน้ำเงินนะ สีหม่นๆเลยนะครับ สีแพ้ทางด้วย กลายเป็นสล็อตสีแดงครับ สายบูครับ โจมตีได้รุนแรงขึ้นด้วย อ้าว อย่างนี้เลย โอ้โห ฟาดไปเรียบร้อย และถ้าเพื่อนๆสังเกตครับว่าการชาร์จ turn นั้นรวดเร็วมากๆครับ ถ้าไม้ตายชาร์จเพียง 11 turn เท่านั้น นี่เลเวล 1 นะคุณผู้ชม โอ้โห ถ้าเป็นเลเวล max คิดดูครับ ถ้าตัวนี้เลเวล max ครับ จะชาร์จกี่ turn อะ โอ้โห ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆ ดู โอ้โห ฟาดกันแบบไม่ปราณีเลยนะฮะ ดูเบาๆใช่ไหม ไม่ ดูเบาๆนะครับ รุนแรงนะครับผม เอาละครับ ใกล้เจอสโมเกอร์แล้วนะครับผม จะสู้ได้หรือเปล่า ผมไม่มีท่าไม้ตาย2คนที่จะสู้ได้ไหม ไปดูกันเลยคุณผู้ชม ไม่รู้แหละ นี่โดนล็อกก่อน1คนนะ นี่ไม่กลัวด้วยไปเลยดีกว่า มาครับเจอกับสโมเกอร์แห่งล็อกทาวน์นั่นเอง ไม่ first strike เหรอจำผิด <laughs> โอเคไม่เป็นไรตอนนี้ลูกแก้วตรงสีอยู่นะครับเราก็โจมตีกันไปก่อนเลย เลือดเยอะนักเหรอเลือดเยอะใช่ไหมจำได้ว่าเลือดเยอะ เลือดเยอะ นี่ โดนไป100,000ครับ โอ้โห เขาไม่ล็อกกันแล้วเหรอ แปลกใจนะครับสโมเกอร์ไม่ล็อกเรานะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นครับ <laughs> แปลกใจไม่หายมาโดน Magnetic Steel Arm ไปหน่อยว้าว หัว และได้ลูกแก้วตรงสีมาแบบนี้ครับจัดการสโมเกอร์ให้อยู่หมัดกันไปเลย โอเคครับผม นั่นแหละครับความสามารถของ Captain Kid ครับกลุ่มตัวละคร Striker เนี่ยอาจจะมีน้อยไปสักนิดหนึ่งนะครับซึ่งตัวที่ตัวละครที่เป็นตัวละครเก่งๆเนี่ย มันก็ต้องยิงบาร์มาแล้วหายากทุกตัวเลย <laughs> นะครับตอนนี้ครับเป็นตัวละครที่หายากทั้งนั้นเลยอย่างเช่น หนวดขาวอย่างนี้อย่างเช่น ใครนะ อุรุจิ อุรุนั่นเองนักบวชปีศาจนะครับที่ผมเคยริวิวไปนั่นก็เพิ่มความสามารถของกลุ่มตัวละครสายชกเหมือนกันเพิ่มทั้ง HP แล้วก็พลังโจมตีเช่นกันนะครับซึ่งนั่นแหละครับ มันก็ต้องหามาด้วยความยากลำบากนะครับส่วนตัวละครที่หาได้เนี่ยก็เป็น ตัวละครที่เรียกว่ายังได้ใช้อยู่นะก็ยังได้ใช้อยู่นะครับสำหรับอารูบิด้าอย่างนี้โอ้โหมีพลังงานต่ำช่างมัน <laughs> โอเคครับขออภัยคุณผู้ชมนะครับผมได้เห็นความสามารถกันชัดๆกันไปแล้วนะครับผมก็มีส่วนพิเศษอีกส่วนหนึ่งนะครับใครที่ ชอบ ถามกันเหลือเกินนะครับว่าตัวละคร นี้ใช้อะไรในการ Upgrade บ้างนะครับโอ้โหได้มาแล้ว Upgrade ไม่ได้นั่นเองนะครับเราจะ Upgrade มาดูของ Upgrade กันบ้างนะครับนี่เลยนะครับของการ Upgrade จาก ระดับ 4 ดาว Eustass Kid ครับขึ้นเป็น Captain Kid ครับโอ้โหเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมก็จะใช้มาน้ำราชาครับแล้วก็เพนกวินหัวขโมยสีแดงครับแล้วก็เพนกวินหัวขโมยสีรุ้งเจ้าล็อบสเตอร์สีแดงแล้วก็มังกรลายทางสีแดงนั่นเองนะครับโอเค get แล้วจัดไปครับใครที่มี Eustass Kid ครับจัดไปเลยนะครับสำหรับ ความสามารถ Review กันให้กระจ่างยังไม่พอยังดูตัวจะ Upgrade ยังไงต้องรู้กันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อะไรอะไรเอ่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยก็มักจะมาถามกันนั่นเองโอเค get กันแล้วเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็รอเจ้ามังกรลายทางสีแดงอยู่เหมือนกันโอ้โหจัดไปเลยขอขอบคุณเพื่อนโอกับพี่ทัชอีกรอบหนึ่งในการให้ตัวละครมา Review นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม